ขั้นตอนแรกนะครับ เราเข้ามาที่สเก็ตนะครับ แล้วเราก็เลือกเป็น plane นี้ ก็คือจะเป็น x แล้วก็ y นั่นเอง โอเค คราวนี้เราจะมาสร้างเส้นนะครับ ที่เป็นแกนกลางของโมเดลนี้ก่อนนะครับ เราลากขึ้นมา ระยะเนี่ยจะอยู่ที่ 140 มิลนะครับ แบบนี้แต่คราวนี้เนี่ยเส้นนี้เนี่ยมันเป็นเส้นสมมุติขึ้นมานะครับ เราจะให้เป็นเส้นปะ เส้นด้านล่างนะครับ ก็คือเราลากมา ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 50 มิลนะครับ แต่ว่าเราต้องหาร2นะ เพราะมันครึ่งหนึ่ง ส่วนด้านบนก็เหมือนกันนะครับ เราก็ลากขึ้นมาก่อน จะอยู่ที่ diameter เนี่ยจะเป็น 24 มิล เราก็หาร 2 ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็น 12 เสร็จแล้วคราวนี้เราแตะมาที่เส้นแล้วก็กดล็อกไว้นะครับแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ลากเส้นขึ้นมานะครับ เส้นนี้เนี่ยความยาวจะอยู่ที่ 60 มิล เสร็จแล้วเรากดล็อกไว้ ต่อมานะครับ เราลากเข้ามานะครับ ระยะจากแกนกลางนะครับ ถึงจุดนี้เนี่ย จะอยู่ที่ diameter จะเป็น 32 นะครับ เราต้องหาร 2 ทุกครั้งนะครับก็คือ 16 มิลนั่นเอง เสร็จแล้วแตะไปที่เส้นแล้วก็กดล็อกไว้ แล้วเราก็ลากขึ้นมานะครับ เส้นนี้จะเป็น 15 มิล เราแตะมาที่เส้นแล้วก็กดล็อก ส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็น 50 มิลเท่ากัน แล้วนี้เราลากขึ้นมา 10 มิล ถ้าเส้นมันเฉียงนะครับ เรากดไปที่ vertical ได้ ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 10 มิล แล้วเราก็ลากเข้ามานะครับ แกนกลางนะครับ ถึงจุดนี้เนี่ย จะอยู่ที่ 40 มิลหารด้วย 2 นะครับ ก็คือ 20 นั่นเอง เราแตะมาที่เส้นแล้วก็กดล็อก แล้วก็เส้นสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็น 10 มิล โอเค พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ลาก เส้นนี้เชื่อมกันขึ้นมาแบบนี้ คือถ้าความยาวแบบ absolute เนี่ยมันจะเป็น 45.7 ใช่ไหมครับ แต่เราเปลี่ยนให้เป็นแบบ vertical นะครับ ความยาวตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 45 มิล ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมาสร้างอีกเส้นหนึ่งนะเราแตะไปที่เส้นปะนะครับ แล้วก็กดมาที่ more เลือกไปที่ move and rotate นะครับ เรากด copy แล้วก็ดึงออกมานะครับ แต่คราวนี้เส้นนี้มันเป็นเส้นจริงแล้วเราเปลี่ยนให้เป็น make regular ตรงนี้นะครับ ส่วนระยะจากเส้นปะถึงเส้นนี้เนี่ย จะอยู่ที่ 16 หารด้วย 2 นะครับ ก็คือ 8 มิลนั่นเอง เสร็จแล้วเราดับเบิลคลิกไปที่เส้น แล้วก็กดล็อกไว้ พอเราสเก็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกดไปที่ exit sketch นะครับ แล้วเราก็จะหมุนให้เป็น 3 มิติแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะใช้คำสั่ง revolve นะครับ เราเข้ามาที่ tool นะครับ เรามาที่ revolve ตรงนี้นะครับ เราเลือกสเก็ตที่เราสร้างนะครับ แล้วก็เลือกแกนหมุนอันนี้นะครับ ก็คือเส้นปะเมื่อสักครู่นี้ แล้วเราก็คลิกมาที่ done เราก็จะได้ โมเดลอันนี้ขึ้นมาคราวนี้เราไปซ่อนสเก็ตอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะใช้คำสั่ง project นะครับ ในการทำร่อง เรามาที่ tool นะครับ เรามาที่ project เราแตะมาที่ body อันนี้นะครับ project ไปที่ plane นี้ เสร็จแล้วเราคลิกมาที่ done project เนี่ยก็คือการฉายภาพนั่นเอง คือถ้าเรามองมุมด้าน ข้างเนี่ย คือ body เนี่ยมันจะตรงกับเส้นพอดีนะครับแบบนี้ คราวนี้เราไปซ่อน body อันนี้ไว้ก่อนนะครับ เรามาที่ sketch เรากดล็อกไว้นะครับ เราลากเส้นนี้มานะครับ คือถ้ามันเฉียงไปเราแตะมาที่เส้น เราก็กดไปที่ horizontal ระยะด้านนี้ถึงตรงนี้เนี่ย ความลึกของร่องเนี่ยจะอยู่ที่ 3 มิล ส่วนความยาวนะครับ จะเป็น 28 มิล เสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาทำส่วนโค้งนะครับ เข้ามาที่ Circle R 15 มิลนะครับ ก็คือ diameter เนี่ยจะเป็น 30 มิล คราวนี้เราเลือกไปที่วงกลมนะครับ แล้วเราเลือกไปที่เส้น แล้วก็กด tangent มัน tangent ก็จริงนะครับ แต่มันยังไม่ fix จุดไว้นะครับ เราเข้ามาที่คำสั่ง line นะครับ เราลากเส้นนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วเราเอาเส้นนี้เนี่ยให้เป็นแบบ vertical ก็เปลี่ยนนี้เป็นเส้นปะไว้ เสร็จแล้วคราวนี้เราจะ trim ส่วนโค้งออกนะครับ ก็คือตรงนี้ แล้วเราดับเบิลคลิกไปที่เส้นแล้วก็กดล็อกนะครับ โอเคนะครับ เราได้สเก็ตของร่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรากดไปที่ exit sketch นะครับ เราก็หมุนให้เป็น 3 มิติแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมา extrude ความหนาของร่องกันนะครับ เราเลือกมาที่สเก็ตอันนี้นะครับ เราเข้ามาที่ extrude แบบ symmetric ความหนาของร่องเนี่ยจะอยู่ที่ 4 มิล เราก็ extrude มาจะเป็น 4 หารด้วย 2 นะครับ แบบนี้ คราวนี้นะครับเราจะ copy ร่องทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบ pattern ด้วยนะครับเรามาที่ item นะครับเปิด body นี้ไว้ คราวนี้เรามาเลือกเราปิดสเก็ตอันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเรามาเลือก body ของร่องนะครับ เรามาที่ pattern นะครับแล้วเลือกเป็นแบบ circular นะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนจุดหมุนเนี่ยให้มาอยู่ที่จุดนี้จำนวนของร่องนะครับก็คือจะมีทั้งหมด16อันนะครับเราก็เปลี่ยน quantity นะครับ ให้เป็น16แล้วเราก็หมุน rotate มาแบบนี้ เราหมุนเนี่ยให้เป็น360องศาแบบนี้ คือถ้าเราดูด้าน front view ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลิกมาที่ done นะครับแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะใช้คำสั่ง subtract นะครับเราเข้ามาที่ tool นะครับแล้วเราเลือกเป็น subtract ตรงนี้ เราเลือก body ของเพลาเนี่ยให้เป็นเครื่องหมายบวกสีม่วงแบบนี้นะครับแล้วเรามาเลือกโฟลเดอร์ของร่องเนี่ยให้เป็นสีฟ้าเครื่องหมายลบแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราคลิกไปที่ done เราก็จะได้โมเดลแบบนี้ออกมานะครับ ที่เป็นร่องแบบนี้ออกมา ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะมา fillet ตรงนี้ fillet เนี่ยจะอยู่ที่3มิล RR เท่ากับ3 R พอดีเลยนะครับเราแตะมาที่ว่างทีหนึ่ง ภาพ section view ของโมเดลนี้นะครับเรามาที่ section view แล้วเราก็เลือกเป็น plane นี้ เราเลือกเป็น right view แบบนี้ สำหรับโมเดลนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ